Hey guys, hello guys, what's up guys? สวัสดีครับ พบกับรายการเรียนสนุกลุกนั่งสบาย สไตล์ครูเกม อ่าวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ บทเรียนที่ หนึ่ง นั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Unit number one บทที่ หนึ่ง นี้นะครับ Topic นะครับ The topic is school day. School days. Listen and repeat after me. School day. เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ school day เดี๋ยวขอหยิบปากกาก่อนนะครับ อ่า นี่นั่นเองนะครับ school นะครับกับ day นะครับ ก็คือ what does it mean school day แปลว่าอะไร แปลว่า วันที่เรามาโรงเรียนนั่นเองนะครับ หรือวันเปิดเรียนนั่นเองนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยในสไลด์นี้นะครับ เขามีกิจกรรมให้เราแล้วนะครับ คือข้อที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า What can you see? อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวให้นักเรียนฟังแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูนะครับ Listen and repeat after me. What can you see? อ่ะ again please, again please. Listen and repeat after me. What can you see? อ่า เยี่ยมมากเลยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเขาถามแล้ว โจทย์เขาถามเราแล้ว What can you see แปลว่าคุณสามารถเห็นอะไรบ้างในภาพนี้นะครับ เห็นอะไรบ้างในภาพนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ เกมในที่นี้ก็คือชื่อเกม What can you see นะครับ ตามโจทย์เลยก็คือคุณสามารถเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ โดยครูจะให้เวลาในการเราหาคำศัพท์อะไรก็ได้ในภาพนี้นะครับ ห้า วินาที ดูซิว่าจะได้กี่คำนะครับ โอเคนะ Are you ready? Are you ready? เยี่ยมมาก โอเค three two one let's go. Five four three two one time's up. โอเคครับ ได้กันกี่คำเอ่ย อ่า ได้กี่คำนะครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูหน่อยนะครับ ว่าได้กี่คำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคำศัพท์ง่ายๆเลยคำศัพท์ง่ายๆเลยนะครับ อ่า เรามาดูมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ นี่คำแรกเลยครับคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าอะไรเอ่ย B O O K S books นะครับ What does it mean book? เยี่ยมมากครับ นี่ แปลว่า นี่หนังสือนั่นเองนะครับ ต่อไปครับคำที่สองครับ นี่คำนี้คำที่สองครับคำว่าอะไรเอ่ยอ่าเยี่ยมมากเลย เอาใหม่อีกรอบนะครับ library library listen and repeat after me library เยี่ยมมากครับ library นะครับ library แปลว่าอะไร library นะครับ แปลว่า ห้องสมุดนั่นเองนะครับ ห้องสมุดตรงนี้นะครับ ห้องสมุดตรงนี้นะครับ ต่อไปคำที่สามครับคำนี้ครับคำนี้ก็หลายๆคนก็รู้นะครับ แต่อาจจะเขียนไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็นคำทับศัพท์นะครับคำนี้ครับ lab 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 นะครับ ก็คือ lab นั่นเอง lab บ้านเราเนี่ยนะครับ หรือห้องทดลองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ห้องทดลองนะครับ ต่อไปครับคำที่สี่นะครับคำที่สี่นะครับ blackboard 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 นะ blackboard หรือกระดานดำนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ กระดานดำกระดานดำไม่มีนะครับ กระดานดำแต่แต่ตรงนี้ครับ กระดานดำนะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำใช่ไหมนี่ไงกระดานดำขนาดกระดานดำโรงเรียนเรานะครับ ยังไม่เป็นสีดำเลย ยังเป็นสีอะไรอ่าสีเขียวนะครับ สีเขียวนั่นเองนะครับ แต่ที่จริงกระดานตรงนี้ก็อาจจะเรียกว่า whiteboard ก็ได้ whiteboard นะครับ whiteboard ก็ได้นะครับอ่ะต่อไปครับคำนี้ครับอ่า piano นะครับ piano นะครับ มันก็ภาษาไทยก็เรียกเปียโนใช่ไหมครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษจะมี piano แล้วก็เร็วๆหน่อยนะครับ piano piano นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ตรงตัวเลยนะครับ นี่ตรงนี้นั่นเอง piano ต่อไปครับคำนี้ครับอ่า violin violin นะครับ ก็ตรงตัวเหมือนกันนะครับ ก็คือ violin นะครับ ก็อยู่ตรงที่เด็กผู้หญิงนะครับกำลังเล่นไวโอลินอยู่นั่นเอง ต่อไปครับคำนี้ครับ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า เยี่ยมมาก basketball basketball นะครับ ก็ตรงตัวเหมือนกันนะครับ basketball ก็คือ บาสเกตบอลนั่นเองนะครับ ก็อยู่ตรงภาพนี้ครับ นี่กำลังเล่นเลยนะครับ บาสเกตบอลนะครับ ต่อไปเป็นกีฬานะครับ เป็นกีฬา ต่อไปครับคำนี้ครับ นี่คำนี้ ball โอ้คำนี้แบบ easy มาก easy so easy right easy นะครับ ball นะครับ ball นี่ ball นะครับ ball ต่อไปครับคำสุดท้ายครับ Tables tables อันนี้ easy เหมือนกันนะครับ easy เหมือนกัน tables ก็คืออะไรเอ่ย tables นี่โต๊ะนั่นเองนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอ้ลายหมดเลย โอเคนะครับ ได้กันกี่คำอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับเนาะอ่าเป็นการทดสอบตัวเองด้วยว่า ห้า วิเนี่ยเราดูปุ๊บอ่าคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ มีคำศัพท์อะไรบ้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกิจกรรมสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับอ่า Exercise number two read look and find ฟังแล้วก็พูดตามคุณครูนะครับ Read look and find Again please read look and find Very good เยี่ยมมากเลยนะครับ Read what does it mean read อ่าเยี่ยมมากครับ Read แปลว่าอ่านนั่นเองนะครับ Look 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 at this นะครับ มองนี่สิอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ look อ่าแปลว่า มองดูนะครับ and และ find find what does it mean find it mean ค้นหาหรือพบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลโจทย์ตัวนี้นะครับ เราก็จะแปลโจทย์ตัวนี้นะครับว่าเมาส์หายไปไหนอ่าตรงนี้นะครับ read อ่าน look หา find ก็คือหาให้เจอนั่นเอง ค้นพบให้เจอนะครับอ่าตรงนี้นะครับ อ่าน ดู หา พบ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้น exercise number two นี้นะครับ ก็คือให้นักเรียนอ่าน ดู แล้วก็หาให้เจอนะครับ แต่ใครอ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูอ่านให้นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเดี๋ยวครูจะพูดเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เรา แล้วก็เรามีหน้าที่หาให้เจอ โอเคป่ะนะโอเคนะ พร้อมนะ Are you ready คำแรกครับ Book again books last one books อ่าเจอยางเจอยางอยู่ตรงไหนอ่าเยี่ยมมากเลย นี่ไง ตรงนี้ไง เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง เยี่ยมมากเลยคำต่อไปครับ next Desk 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 เจอยังเจอยังอ่าเยี่ยมมากเลย ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ desk นะครับ desk นะครับ ก็คือโต๊ะทำงานนั่นเองนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆ ก็จะมีลิ้นชักมีอะไร แต่ว่าถ้าเป็น table นะครับ table ก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้นะครับ table เนาะนะครับ table จะเป็นโต๊ะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไป next painting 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 เจอไหมอ่าอ่าคำนี้นะครับ painting นะครับ เจอยังเยี่ยมมาก painting นะครับ นี่นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ painting นะครับ ก็คือการระบายสีนั่นเองนะครับกำลังระบายสีระบายสีการระบายสีนะครับ ต่อไปครับ next next words is piano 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 อ่าคำนี้นั่นเองนะครับอ่าโอ้คำนี้ง่ายนะครับ พูดเสร็จก็รู้เลยแปลว่าอะไรนะครับ เยี่ยมมากนะครับ ต้องเป็นตรงนี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้แน่นอนนะครับ นี่ piano นะครับ ก็คือ piano นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปครับ the last word is ball ball นี่คำนี้ใช่ไหม ball ก็คือตรงไหน นี่นั่นเอง ball หรืออ่ะบางคนอ่ะนี่ก็ ball นะครับ นี่ก็เรียกว่า ball เหมือนกัน แต่ว่ามันเอาไว้เล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ ส่วน ball ตัวนี้ ball ตัวนี้นะครับกลมๆเนี่ย ball ตัวนี้เอาไว้เล่นฟุตบอลเนาะโอเคนะครับอ่ะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในบทเรียนแรกนะครับ เป็นไงครับอ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ได้กี่คำคอมเมนต์ให้ครูด้วย โอเค วันนี้สวัสดีครับ Goodbye.